ถ้าเราพิจารณามากๆสติที่เราแบบต่อเนื่องนี่ อารมณ์จะเรียกว่าเป็นนิมิตก็ได้ จากที่เราอุคคหนิมิตระลึกถึงว่าเราเป็นโครงกระดูก จนมันติดตา คือติดในความรู้สึกเรา เวลาเราพิจารณาบางที ไม่ได้แบบว่า เหมือนกับเป็นนั่งไปอะไรเนี่ยบางทีนั่ง ทำงานหรือว่ามีอะไรยังไงพอเราพิจารณาไปดีมันเหมือนเห็นกระดูกเลยเนาะ วันหนึ่งผมไปงานนิมนต์โยมเขา เขาก็มาใส่บาตรทางเจ้าภาพเขา เขาก็มีลูกมีหลานสาวๆมาใส่บาตร เราก็อายด้วยแล้วเราก็อยากลองดูว่าพิจารณากระดูกมันจะเป็นยังไงหลวงพ่อบอกกระดูกกระดูกกระดูก คนมาใส่บาตรเราก็พยายามนั่งสมาธิแล้วกัน บางทีก็บ่บ่ได้หลับตาตลอดคืออยากเบิ่งอยู่นะผู้ใดมาใส่ยิ้มตาหน่อยเบิ่งนำแล้วก็นั่งหลับตานำนั่งไปด้วยก็พิจารณาถึงกระดูกกระดูกกระดูกตัวเราก็เป็นกระดูกคนอื่นก็เป็นกระดูก ท่านเชื่อไหมว่าในความรู้สึกผมนะ ไม่ใช่ว่ามีญาณวิเศษมีตาทิพย์หูทิพย์หรือว่าอะไรที่แบบในเรื่องของอุตรินะครับ ในความรู้สึกเราเนี่ยพอโยมเอามือมาใส่บาตรความรู้สึกเราเหมือนกับเห็นกระดูกใส่บาตรเนาะ เออว่ะ นิมิตที่มันเกิดขึ้นแบบคิดเอาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนกับ เราไปสร้างภาพแห่ง เหมือนกับสร้างภาพในความรู้สึกเรานี่ว่ากระดูกใส่บาตร มันก็มีความรู้สึกเหมือนกับกระดูกใส่บาตรจนก็รู้สึกโอ้ สังขารนี่มันพิจารณาแล้วมันติดในความรู้สึกเขา คิดว่าเป็นกระดูกมันก็เป็นกระดูกอีหลีบ่นี่วะ พอรู้สึกตอนนั้นมันเลยโอ้ขันเฮาเฮ็ดเอียงมันต่อเนื่องพิจารณาต่อเนื่อง มันก็จะเกิดความรู้สึกเหล่านั้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เราเวลาเรานั่งเราจะเอาทางไหน ที่เราคิดว่าเราถนัด หรือว่าคิดว่าเราแบบสามารถพิจารณาได้ดี ถ้าเราสามารถที่จะพิจารณาได้ดีเราก็เอาทางนั้นจะเรียกว่าเป็นจริต ถ้าเราชอบกรรมฐานในทางสมถะเป็นเบื้องต้น คือบางคนมันจะเอาสมถะมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดแบบ ดูลมหายใจก็ดีหรือว่า มีสติอยู่กับการพิจารณาบางคนก็ชอบกสิณ ถ้าในหลักกรรมฐานเนี่ยกรรมฐานสี่สิบเราก็ไปดู แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็แยกออกมาให้เราเข้าใจง่ายๆว่า สมถะกับวิปัสสนา คือบางคนนี่ทำอย่างไรจะให้เกิดความสงบก่อน เพราะว่าถ้าจะให้มาพิจารณาเลยเนี่ยบางทีมันมันไม่ได้ คือมันวุ่นวายมันแบบโอ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนอะไรยังไง บางทีมันเลยต้องหาเครื่องเลี้ยงใจ ให้ใจเรานี่สามารถที่จะผ่อนคลายจากความวุ่นวาย ฉะนั้นเวลาที่เรามานั่งสมาธิถ้าเราคิดว่าเราวุ่นวายมันไม่สามารถจัดการกับความคิดได้ ให้เรามาอยู่กับ การมีสติ ในองค์ภาวนา ที่เราถนัด ถ้าเราถนัดอะไรเราถนัดพุทโธแล้วก็ หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธ ถ้าเราถนัดสัมมาอรหังหรือว่ายุบหนอพองหนอ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ล้วนจะเป็นอุบายอันนี้ผมไม่อยากบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ให้เราเข้าใจว่านั่นคืออุบาย อุบายทำอย่างไรให้เกิดความสงบ อย่าว่าแต่พุทโธเลยแม้แต่พวกแบบ พี่น้องศาสนาคริสต์ ก็ให้ลูกหลานมานั่งหรือว่าบางทีที่เขาไปวัดนะครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนให้พุทโธเลยสอนให้อย่าง เยซู เยซู คือให้ภาวนาเยซู พอเยซูไปเยซูมานิดหน่อยสงบขึ้นมาท่าน นี่ท่านมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือมันเป็นอุบาย ส่วนหนึ่งก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกดีเนี่ยว่าเราระลึกถึงคุณพระเจ้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างนี้ พอเราทำให้มันสม่ำเสมอ ความสงบมันก็จะค่อยเกิดขึ้น จากการที่เราแบบ เพ่งในสิ่งเหล่านั้น จะเรียกว่าเป็นเริ่มต้นที่ความสงบ ถ้าบางคนชอบแบบไปกำหนดกสิณเพ่งไฟเพ่งลมเพ่งน้ำแต่ก่อนผมก็ชอบแบบอยากมีตาทิพย์ ผมก็จุดเทียนสมัยก่อนไม่ค่อยมีไฟฟ้าก็จุดเทียนแล้วก็เดินดูเทียนบางทีเอาเทียนมาตั้งข้างหน้าก็นั่ง ดูเทียน บางทีก็ บางครั้งเราก็ไม่อยากแบบ <coughs> จุดเทียน เราก็ไปหาลูกคล้ายๆดวงอาทิตย์คล้ายๆหลอดไฟมาติดเอา คือมองไปทางไหนให้มันมีสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องล่อเป็นอุคคหนิมิต ติดไว้หน้าต่างติดไว้ประตูติดไว้เทิงๆติดไว้ทั้งข้างแนมไปทางไหนให้มันเห็นหมดนะ นั่งเพ่งดวงอาทิตย์เป็นนั่งอยู่กลางแดดแนมเบิ่งดวงอาทิตย์จนตาจะบอด ฟ้า บ่แม่นสิได้ญาณเด็กตาทิพย์แล้วมันจะได้ตาฟาง อ่าหรือสิตาบอดแสบตาน้ำตาไหล มันจะได้ตาทิพย์ว่าว่าที่ไหนใดมันจะได้ตาบอดวะ แต่บางคนก็อาจจะแบบเพ่งแล้วเกิดแบบเหมือนกับนิมิตเกิดแสง จากที่เอาอุคนิมิตล่อ จนเกิดปฏิภาค คือนิมิตติดใจ บางคนมันจะมองบางครั้งบางคนก็จะทะลุเข้าไป จากแสงที่มองเห็นติดตามันจะทะลุเข้าไปเห็นแสงอยู่ข้างใน เป็นจุดแล้วก็เริ่มมีสติกำหนดขยายให้มันใหญ่ขยายให้มันเล็กดึงเข้าดึงออกบางคนก็จะเพลินอยู่กับดวงไฟนะ อันนี้มันเป็นเริ่มต้น บางคนก็อาศัยความสงบ จนบางครั้งมันเริ่มผ่อนคลายมันเริ่มสบายมีความสุข ในหลักของฌานมันก็จะมีวิตกวิตกนี่คือการเอาสติไปกำหนดกับองค์ภาวนา พอเราวิจารณ์คือความเข้าใจหรือว่าการภาวนาที่มันชัดขึ้น สติที่มันต่อเนื่องมันมีผล อย่างบางที่เขาจะให้กำหนดตามฐานนะครับ ในหลักการกำหนดก็จะมีอนุพันธนา กุศนาคณนา ถาปนา อันนี้ก็คือให้เราแบบกำหนดแบบหนึ่งคณนานับ หายใจเข้าหายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกสองอันนี้นับ บางคนถาปนาเอาไปตั้งไว้ ตรงที่ใดที่หนึ่งเราคิดว่าเราแบบถนัด เวลาเรากำหนดลมหายใจเราจะกำหนดไว้ที่ตรงปลายจมูกว่า หรือว่าตรงแบบส่วนข้างในที่แบบในจมูกข้างในหรือว่าสัมผัสที่ลำคอ ที่เราแบบมีความรู้สึกว่ามันถนัด แต่อย่าเอาไปไว้บนหัวจนเกินไปนะครับ คือบางคนจะเพ่งบนหัว ถ้าเราเพ่งบนหัวนี่ แรกๆมันจะดี แต่พอไปมามันจะปวดแบบ สมัยก่อนผมก็ชอบเพ่งกำหนดดูเหมือนกับให้ตนเองนี่มีจุดศูนย์กลางอยู่หน้าผาก เหมือนให้มันเป็นจุดตรงนี้มันหน่วงหน่วงหน่วง ให้มันเหมือนกับเหมือนกับมีพลังคือหนังจีนนะ ปล่อยแสงออกจากหน้าผากแล้ว รวบรวมพลังไหลมาอยู่หน้าผากเขา กำหนดสติเพ่ง หน้าต่างเปิดหุ่นแล้วเพิ่น เพ่ง หลอดไฟดับแต่เพ่งไปแล้วก็บ่เปิดก็บ่ดับ พลังกูมันบ่ออกตัวนี่เพิ่นว่าเอาตั้งสติใหม่ล้อมรวมมาที่หน้าผาก กำหนดสติ ส่งพลังออกไป คือเก่า เพ่งไปเพ่งมาบัดนี้หัวแน่นปึงลึงปึงลึงขึ้นมา เหมือนกับหมวกกันน็อกมาเคาะ เพ่งไปเพ่งมาปวดหัวบัดนี้แน่นก็ไปจังซั่นปาดมันมันกูเป็นเส้นเลือด อันนี้ละบ่เนาะบัดนี้ความดันกูสูงบ่เนาะตายได้ว่าเส้นเลือดแตกนี่ว่า ปวดหัวบัดนี้ พอนั่งสมาธิมามันเริ่มมาละมันเริ่ม จับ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 ในหัวเนี่ยพอจับจับจับมามันมันแน่นอยู่หน้าผากนี่ พอมันแน่นอยู่หน้าผากมันปวดซี่เข้าไปในสมองพุ่น ซี่เข้าไปโอ้ย นั่งกำหนดบ่พอข้าวแน่นมาละหัวกลัวมันหมวกกันน็อกขอบ ปวดหัวบัดนี้จักสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ ผมนี่ปวดหัวจนคิดว่าผมแบบเป็นความดันสูงอ่ะจะไปหาหมอ จนผมอธิษฐานถาม เชื่อไหมเป็นเรื่องแปลกมากสำหรับผมเนี่ย หลวงพ่อท่านมาเทศผมปวดหัวมากผมก็เลยอธิษฐานว่าหลวงพ่อครับ ผมปวดหัวมากหัวผมจะระเบิดแล้วผมทรมานมากนั่งก็ไม่ได้เลยนั่งไปมันก็ปวด ให้หลวงพ่อโปรดเมตตาแสดงธรรมหรือว่าแนะนำผมด้วยนะครับบ่กล้าไปถาม นั่งสมาธิอธิษฐาน ท่านเชื่อไหมว่า พออีกวันหนึ่งเอา ผมนี่ไปอยู่เนี่ยผมจะลงชื่อไม่รับกิจนิมนต์ เพราะว่าผมไม่อยากไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกิจนิมนต์โน่นนี่ เขาจะให้ลงชื่อว่าใครรับกิจนิมนต์ใครไม่รับผมก็ไปลงชื่อว่าผมไม่รับกิจนิมนต์ พอผมอธิษฐานวันหนึ่งวันที่สองมาเขาประกาศนั่งสมาธิเสร็จตอนเย็นเขาประกาศ พระคุณเจ้าที่จะไปงานนิมนต์กับหลวงพ่อที่สุราษฎร์ธานี อำเภอเวียงสะหรือยังไงล่ะผมก็จำไม่แน่ใจ นะ พรุ่งนี้ตอนเช้าว่าฉันเขาประกาศตอนเย็นก็มีพระเถระองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่พระจรัญอนังคโนเฮ้อผมว่า เอามีชื่อผมได้ยังไงเอา ทั้งที่ผมไม่ได้ไปลงชื่อเอา และประกาศชื่อไปสี่องค์นะ เป็นพระมหาเถระหมดเลย มีผมองค์เดียวเอาเป็นพระใหม่เนี่ยผมบวชได้สามพรรษา ผม ตกใจผมบ่เชื่อ ผมได้ถามพระอยู่ตรงกันเอ๊ะเมื่อกี้เขาเจ้าหน้าที่เขาอ่านชื่อใคร ชื่อก็ชื่อท่านแหละผมว่าพระจรัญอนังคโนผมว่า ท่านไปลงชื่อรับกิจนิมนต์เหรอไม่ผมไม่ได้ไปลงว่าผมไปบอกว่าผมไม่รับกิจนิมนต์ผมไปลงชื่อไม่รับกิจนิมนต์ตั้งแต่วันแรกแล้ว มันจะมีชื่อไปกิจนิมนต์ได้ยังไงวะ ผมก็สงสัยผมก็เลยไปถามเขา เอ๊ะประกาศชื่อ เมื่อกี้เนี่ยประกาศชื่อพระที่ไปกิจนิมนต์มีใครบ้างเอาก็มาไล่ให้มึง องค์ที่หนึ่งหลวงตา เหียงอาจารย์บรรเทา อาจารย์องค์นั้นองค์นี้เป็นพระไม้แล้วเป็นเจ้าอาวาส เรามาซื้อผมจรัญกับอนังคโน เงินวะผมยังเงินจนหอดมานี่เอา พอตอนเช้ามาเขาก็ให้เตรียมตัวเดินทางไป ไปกิจนิมนต์ ผมก็ไปกับคณะพระเถระนะ จนไปงานเสร็จเรียบร้อยขาจะกลับ ขาจะกลับมาวัด พวกพระเถระขึ้นรถไปเต็มรถเหลือผมมัน ยังไม่มีรถกลับ หลวงพ่อกับพระเจ้าที่บอกว่าเอ้ามานั่งรถกับหลวงพ่อวะสิ ให้ผมมานั่งรถเบนซ์กับหลวงพ่อเอา ผมจะมงเงินจังไหนเอา สุภาเถระนั่งรถคันอื่นกลับไปละเหลือผม ไม่มีรถกลับผมเลยมานั่งรถเบนซ์กับหลวงพ่อเอา ผมนี่ป๊าดว่าเรื่องอภินิหารเรื่องโหเรื่องนี้นี่กูก็บ่เคยเชื่อมันแต่หรอกบอกบอกเจ้าของนะแต่